บ้งจริงไหม นางเอกดังใส่ชุดนี้ไปเดินพรมแดงชาวเน็ตวิจารณ์หนักมาก เมื่อเร็วนี้นี้นางเอกดังกวนเสี่ยวถงได้เข้าร่วมงานพิธีมอบรางวัลภาพยนตร์ไก่ทองคำและรวมเดินพรมแดงแต่ ก็น่าเศร้าที่ความสนใจของชาวเน็ตนั้นเป็นเรื่องรูปลักษณ์การแต่งตัวของเธอเสียมากกว่า กวนเสี่ยวถงมาในชุดเสื้อชิดครึ่งท่อนสีขาวโชว์เอวลอย กระโปรงรัดรูปสีดำและกระเป๋าถือใบเล็กๆใบหนึ่ง แวบแรกดูสไตล์เธอเหมือนนักธุรกิจซึ่งไม่เข้าทีมเดินพรมแดงเลยจริงๆและเนื่องจากร่างกายท่อนบนที่รัดแน่ อ้นเกินไปทำให้ไขมันหน้าท้องยืดออกมาจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และขาที่เรียวยาวของเธอก็ถูกกระโปรงที่รัดสะโพกรัดแน่นจนมองไม่เห็นเลย นอกจากนี้การออกแบบทรงผมยังเชยและดูมีอายุมาก ทั้งที่ปีนี้กวนเสี่ยวถงมีอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น แล้วคุณล่ะคิดยังไงชุดนี้ของกวนเสี่ยวถงบ้งอย่างที่เขาว่าจริงไหม?